ข้อยเห็นมันไผก็ตอกอันข้อยเห็นใน TikTok เลยเฮ็ดสิได้ อู้กู
โอ้ ฉันบ่
เอาอีกแล้วกูเห็นแล้วเลยเราสิตอกด้วยผู้ที่ไว้
ปอกมาปีนเลย
อ้าวข้อยเห็นใน
แล้วเนาะว่า
TikTok เลย
อ๋อเจ้าลองเบิ่งบัดนี้
เออ แม่ก็เลยลองเบิ่งเอาเลยสิได้เอาสิตอกด้วยตะปูไว้ว่าสิเนาะนี่ตอกด้วยแล้วว่าสิ
มาแล้วหมุนแล้วมาปีนแล้วมาตอกบัด
เออ เอาเช็ดไปสิ
จับดีๆได้ว่าเสียแล้วลุกขึ้นได้เนาะ
ขอย่านเด้เนาะ
เจอดีนะ
เอ้ยแต่เราหนีแล้วเนาะเรายาก
บ่ไอ้สิได้เราตอกลงบาดเดียวได้
บัดนี้ปังแล้วลงเลย
แม่นมันแบบ
รีบปุ้ยเลย
มันนู่นลงไปปุ๊บแล้วมันสอดพุดด้วยได้ เออแต่ว่าเซียนตอกด้วยตะปูอีดี ว่าซาบ่เฮ็ดละ
บ่เห็นแล้ว
อย่าแขวหลุด
ก็เอ้ยแต่เราหูเรานั่งหูเรา
คืนนี้นอนบ่หลับปานใด
เป็นจังไดคือเรา
นอนบ่หลับ
คิดนำเรือนอยู่
เฮือนแล้วนอนบ่หลับบัด
ขึ้นนำเฮือน ขึ้นได้ขึ้นนำเฮือน
คิด ย้าน
เจ็บบ่แล้ว
แม่น
อย่าเฮือนบ่แล้ว
เป็นจังได๋คือว่ายันเฮือนบ่แล้วเอ้ย
แต่ยังว่าจะเฮือนบ่แล้วน่ะเอ้ย
ย้านเหล็กมันสิเสียก่อน
ฮะ
เอ้า
จะได้มันเสีย
คือว่าเล็กสิเสีย
ย้านไว้ก่อน
เล็กยังเสียน่ะ เล็กอันน่ะเล็กอันมานะ
แม่น
เอาอะไรจังว่าเสียน่ะ
ว่าแล้วก็มันมีเสียบ่
กังวลอยู่ ก็กังวลอยู่
แบบว่ายังบ่ทันได้เสียแต่ว่ากังวลใจย้านแบบว่า
กังวลย้านบ่
ปะไว้โดนแล้วย้านมีผู้มาลักสิบ่
แม่น
พบพ้อกันตอน บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง สาวฝนเนาะแล้วก็ทาง เอื้อยแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าหลังคาเพิ่นก็มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนของทาง สาวแต๋วเนาะหรือว่าเอื้อยแต๋วแล้วก็ทางสาวฝน เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่เฮือนสาวฝนนี่แม่น ก่อแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ เทคานพี่น้องเอ้ยเนาะเนื่องจากว่า ทางช่างรถเพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นไปมุงสังกะสีให้ทางลุงน้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อัน ทางสาวบุญเพิ่น <laughs> ทางสาวบุญเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบ่ได้เข้ามาพอดีว่าเพิ่น ไปกับผู้ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้นี้ก็เห็นทางสาวฝนเพิ่นแล่นมาอาจจะไปปิดน้ำพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ วันนี้ก็ถือว่าเย็นดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะ อากาศลมเย็นพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวๆเย็นๆเนาะ พ้อกันตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย มิดจีดีเนาะ คือมาเงียบแท้เด้บาดนี้เนาะ
เนาะสบายดีเด้อว่าแสนเนาะ
เลยสบาย
สบายดี
สบายด
เจ้าเมื่อหีมดแล้ว
สบายดีทางว่าจะดีเมื่อบ่แลเนาะ
เลย
เฮ็ดหยังซานี่
เฮ็ดตังนั่ง
โอ้ <laughs> ทางทีมงานเพิ่นเมื่อเบิ่นแล้วก็ทางนี้ก็ยัง เฮ็ดตรงเฮ็ดตังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดตั้งนั่งกับเป็นเนาะเนาะ
เอาว่าแสนลองดูว่าแสน
สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ มันบ่ย้อนแสงบ่ทางน่ะพอจะดีมันต้องทางนี้บัดนี้
ย้อนอยู่แล้วเนาะ
เฮ็ดตะโดนนะบ่นี่เอ้ย
เลย
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดตังพอได้นั่งเนาะเป็นอัน
เลย
ชิ้นส่วนหรือว่าเศษกระเบื้องไอ้ว่าไมเซล่าเนาะ
ไมเซล่า
ไมโซล่า
เลย
ที่ว่ามันเหลือ
ส้นเนาะ
เลย
งามได้เนาะเฮ็ดตั้งที่คักอยู่ได้ล่ะ
พอได้นั่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ตอกลงแล้วบ่เอ่ย
เลย
ก็บ่แตกเนาะ
บ่แตกเนาะ เออมันมีวิธีเตะเอ้ย <laughs> มันมีวิธีตอกไปจัก
วิธีตอก
<laughs> มีวิธีแตก
วิธีเตะ
วิธีแตกก็สิมีอีกติโอ้ย
เอ้ยเนาะ
เออเพิ่นยังบ่อยากให้มันแตกเนาะ
ธรรมดาตอก
เออเบิ่งหาว่าใช่ลองเบิ่งดูหา จักดอกนี่โอ้ยมันก็คดมันคือคดแท้วะ
มีแต่ตัวขด
มัน
เอ
มีตัวเศษตัวที่ว่าพอสร้างเพิ่นตอกนะเอ้ยเราเก็บมา
อ
มันต้องยางนี่น่ะ
เบิ่งเอาไว้ว่า
โต๊ะ
เออ
แม่นบ่
เพิ่นเมื่อบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
เลย
มีไผแน่มามื้อนี้เอ้ย
ยางสีไทยบ่
บ่หลายปานใด
ครับ
บ่หลายบ่มื้อนี้
เลย
โอ้เพิ่นไปไสเบิดนั่นแหละเอ้ยคือมิดแท้มื้อนี้แต่เก่าตอนแลงคือจังว่า
เนาะแตก
เห็นหลายคนแท้
เจ้าขึ้นเหนือหมด
ขึ้นเหนือบ่ มีไผแน่ขึ้นเหนือน่ะ
หลายอยู่
หลายบ่
เลย
หลายอยู่
บ่ไล่ก็ขึ้นบ่
แม่น
บ่ไล่พาลุยก็ขึ้น
เลย
โอ้
ขึ้นหมดเลย
ขึ้นเบิดเลย
เลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาตัวนี้บ่
โหมันแตก <laughs> มันแตกเด้เนาะ อ๋อเพิ่นพากันขึ้นเหนือกันเลยตอนปกติก็ตอนนั้นแลงๆมานี่ก็อัน ทางอันเว้าไล่เนาะทางทีมงานเขาวาลีเพิ่นอยู่เนาะ ทางทีมงานบ่ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะใช้เอาหม้องนี้บ่
เลย
เออเบิ่งก่อน
ยันมันบ่แน่น
เจ้าว่าสิ
มัน
ยับมาอีกบด
ถอยหลังอีก
ถอยหลังมาอีก
เจ้าว่าสิผ่านบ่เจ้าว่า
อ๋อ
ผ่านบ่
โอเคแล้ว
เจ้าว่าได้บ่
เพราะว่าบ่ได้
ได้อยู่
ได้อยู่
แตกบ่
โอ้ได้แล้ว ไว้แล้วฟูนี่นะ
อื้อหือ
ได้
เรียบร้อยนะ
บ่ไร
เนาะ ตะปูเด้ตะปูมันคดเด้
ข้อยเห็นมันไผก็ตอกอันข้อยเห็นใน TikTok เลยเฮ็ดสิได้ อู้กู
โอ้ ใช่บ่
เอาอีกแล้วข้อยเห็นแล้วเราสิตอกด้วยผู้ที่ไว้
เออ
ออกมาปีนเลย
เนี่ย <laughs> อ้าวก็เห็นก็ใน
แล้วเราว่า
TikTok แหละ
อ๋อจะลองเบิ่งบัดนี้
เออ แม่ก็เลยอีกรอบเบิ่งเอาเลยสิได้เอาสิตอกเลยตะปูไว้ไว้สิเนาะนี่ตอกเรียงกันไปสิ
แล้วหมุนแล้วมาปีนแล้วมาตอกบัด
เออ เอาเช็ดไปสิ
จับดีๆได้ว่าเสียแล้วรุดปื้นได้เนาะ
ขอย่านเด้เนาะ
เจอดีนะ
เอ้ ยแต่เราหนีแล้วเนาะเรายาก
บ่ไอ้สิได้ถ้าตอกลงมาเดียวได้
บัดนี้ปังแล้วลงเลย
แม่นมัน
รีบปุ้ยเลย
นู่นลงไปปุ๊บแล้วมันสอดพุดด้วยได้
อ๋อ
เออแต่ว่าเซียนตอกเลยตะปูดี ว่าซาบ่เฮ็ดละ
ไม่ละ
อย่าแขวหลุด
ก็เลยแต่เราหุ่นเรานั่งหุ่นเราย่านแล้วเนาะ
โดย
โอ้ย
มีซ้ำไหมเจ้านี่
ช่างเป็นแท้นี่
บ่ซ้ำไม่เตียวซ้ำเลยว่าเสียนี่มันไงแต่ละตอกนะ
เนาะ
ค่อยๆตอกแล้วเนาะโอ้
โอ้ยช่วงที่แตกบ่แตกเนาะเนาะ
บ่แตกเนาะ
บ่แตกซะนะแผ่นโซล่า
ต่อเขารถนี่เนาะ
โดย
ว่าง่ายมันเป็นแบบคือกระเบื้องอย่างเนาะ
เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตังไว้นั่งเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะงงแน่
คักดีเนาะ
เอ้ย
ว่าง่ายกับเพิ่นผลิตเองเพิ่นนี่ถือว่า
บ่ฮักบ่เอ้ยเวลาเฮานั่ง
บ่ฮัก
ว่านี่ตัวนี้ก็บ่ฮู้เลยติ
โดย
นี่ได้นั่งย้อนได้นี่
ได้ยอนได้
โดย
อันนี้
ใครกว่า
อ๋อโธ่ ถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้งานบัตรได้4บ่ได้4อันในประเทศนี่
ฮะ
อยู่พุ่นสามอัน
ได้4อันที่พูดสามอันอีก
อยู่
โดย
เป็น 5อันบัตรนี่
ใน ครับสามอันเอ้ยว่ะเป็นห้าอันเนาะ
อืม แต่ว่ามุง
เจ็ด
เจ็ดอัน
เรียบร้อยแล้ว
เจ็ดอัน
เป็นเจ็ดอัน
เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
หากแล้วมื้อนี้บ่นี่
แม่น
โอ้ แต่มื้อนี้ก็ตัดลากรับแล้วทีนึงเลยเนาะ
โดย
หลังแล้วมื้อนี้วานนี่น่ะเพิ่น แล้วโตหลังใหญ่เนาะ
แม่น
โอ้ สังกะสีถือว่าเป๊ะเลยแม่นบ่เอ้ย
เรือ
ฮะ
ตัดออกเม็ดหนึ่งบ่
เอาคือว่าเรือ
มันยาว
มันยาว
มันยาวบ่
มันยาวมันยาวเกิน
โดย
อ๋อ
เมตรหนึ่งเลย
แม่น
แต่ว่าส่วนหลังคานี่แม่นแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อไปอีกบัดนี้เอ้ย
ก็มีแต่ก่อ
ก่อบ่
โดย งบบ่ทันได้พอ
งบก่อนี่บ่เท่าไรค่าสร้างน่ะ
แม่น จักกำลังต่อราคากันอยู่
กำลังต่อราคา สร้างสิเฮ็ดต่อบัดนี้สร้างเก่าบ่
โดย ยังตกลงราคากันอยู่
ทางทีมก่อสร้างเนาะจะได้เฮ็ดต่ออีกเนาะเอ้ย
อืม คือได้ยินข่าวว่าสร้างได้จากชีวิตน่ะ
อ๋อ เพิ่นเมื่อยย้านมักขลังเพิ่นอักเสบบ่
โอ้
เมื่อย
อ๋อมักกะลาทั้งอันพอสร้างบ่
แม่น
เพิ่นแสดงว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกหนักปานใดแต่เก่าแม่นบ่
โดย
บัดนี้เนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกขึ้นเฮาขึ้นซี้ก็จะว่าบ่นั่นใดพี่น้องเนาะ
ไว้กันรักกันแล้วเนาะ
มันแบบว่าเฮาครึงใดเนาะ
ซึ้งซึ้ง
แม่น
ขึ้นสูงซี้มันครึงเขาว่าเฮาเฮ็ดอยู่แบบว่าอยู่แถวช่วงล่างนี่ก็ได้อยู่เนาะบัดกำแพงนี่ได้ใช้เพิ่นสิเฮ็ดได้ต่อจ้ะ แล้วล่ะบ่เพิ่นว่าหรือว่าก่อขึ้นส่ำนี้มันได้บ่บัดนี้
เพิ่นว่าสิโบก
อ๋
ยังสิโบกอยู่
สิโบกอยู่
อยังสิบอกแบบตัวนั้นเนาะ
โดย โดย
อืม
นั่งตังก่อนก็ได้
เออตั้งเฮ็ดไว้ให้ได้นี่เนาะ
เอาลองไหมวะสลี
ลองไว้ว่าซิดิ
บ่ข่อย
อะไร
นั่งบ่ได้ข่อยย้านมันหงายหลังเลย
ฮะ
บ่ง่าย
น้ำหนักข่อยหลายเด้
ทันบ่
ข่อยย้าน
มาเพิ่นมันต้องทดสอบได้
เอาตัวนี้ก็ได้
มันทดสอบให้เจ้าได้น่ะ
ไปเอาตัวนี้ก็ได้
เออต้องทดสอบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ฟาดเจ็บกับอันขาซี่ข้างล่างเนาะ
โอ้คนตีโอ้
โอ้ยอย่าแฮงได้ว่าเสียแน่น่ะมัน
มันสิหักแล้ว
เออต้องเชื่อม
มีรอยร้าวเลยนั่นน่ะ
อีกเนาะ
โดย
อืม
จับข้อมาแล้วเนาะเจ้าเนาะหาแต่ได้เฮ็ด
โอ้เนาะมันปวดเด้เออ
คนดุคนมันเด้เนาะ
เดี๋ยวยังอยู่ไหมผู้เดียวยังยังแผ่นฮะ
อันน่ะเอาเคยก็ว่ายังไม่ก็ยังอยู่พูดว่ะ
ยังไรอยู่
ได้จักตังหนึงก็หอยงามเลยเด้อนี่
เออ เอาอีกอันหนึ่งบ่
เออเอาอีกอันหนึงเลย
เอาบ่
เอา
ไม้
เอาอยู่เหรอเอาขาหนึ่ง
ลองกันมือบ่แสนเนาะจังอันหนึงเนาะ
อ่า
ไหมก็มีอยู่
เดี๋ยวเพิ่นยังอยู่หลังเพิ่นเลยเอ
เด้เพิ่นเตรียมไว้บ่แห้งได้นะ
อโอ้เตรียมไว้แล้วนี่
เออเอาอีก
เอ้ยเตียวก็บ่ห้ามเนาะเอ้ยเตียวก็ให้เฮ็ดเลย
สองแผ่น โอ้เนาะเรายังอยากเฮ็ดเด้อเจ้า
เอาเฮ็ดก็มันอยากได้นั่งเฮานี่แหละเนาะ
เออ อันนี้เราใส่สามอันบ่นี่
เลย
เออ
เฮ็ดให้แข่ง
ใช้เป็นเราได้ซะเอาใช้
เด้
มีแต่ตะปูใหญ่
เป็น
ตะปูยาว
ตะปูเบิดบ่
เลย
คือว่าตะปูบ่มีจักเลย ตะปูเบิดแล้วก็ย่าแล้วว่านั่นก็
บ่ได้ทำ
เออ
อ่ะเบิ่ง
อ๋อมีน็อตนี่
ตะปูบ่มีเลยน่ะ
ดูนี่
มีแต่น็อต
มีน็อต
<laughs> มีแต่น็อต
มีแต่น็อต ตอกได้บ่
<laughs> เวลายิงไม้
น็อตจากกระเบื้องมาแล้วเนาะ
เลย
มันแตกเลยมันใหญ่โพดนี่
ใหญ่โพด
แม่น
คันว่าเราแบบมีอันสว่าน หมุนลงไปได้น่ะได้เนาะ
แม่น
นี่มันใหญ่โพดพี่น้องไอ้แตก
ใหญ่
อย่าเด้บ่นั่นก็เนาะบ่เฮ็ดพี่น้องมันเบิดเด้
เลย
อันนี้เออ
เบิดแล้ว
ประเทศเองเนาะ
กำลังว่าสิ
สู้ฝีมือ
เฮ็ดเออโชว์ฝีมืออยู่เว้ย
หลายเลยเนาะบ่ได้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พากันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วพากันกินหม้องอัน จักโมงก็3โมงบ่
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นแหละ
พากันมาแต่บ้านไอ้ป๊อกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางเหนือบ่
บ้านอัน บ้านกุดบอนเคยเข้าไปบ่
บ่เคยได้ยิน
บ่เคยได้ยินอีก
บ่เคยได้ยินซ้ำเนาะ
เลย
<laughs> ก็เว้าไปเดียวกันได้แหละ
อ่า
เว้าแบบบ้านเอื้อยนี่แหละเว้าลักษณะเดียวกัน
เออ
เนาะ บ้านเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย บ้านกุดบอน เมืองจำพรท่านน่ะขึ้นกับเมืองจำพร เข้าไปอัปเดตเบิ่งผาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตอนแลงพากันเลยแวะมานี่ก่อน
เลย
บ่ได้มาตอนเช้า มาตอนแลงพี่น้องเอ้ย
เอาตัวแรกเอาเนาะ
โดย
<laughs> เออว่าเตียงมันบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
เพิ่นไปไทย
เอ้าไปไทยเด้
โดย
ไม่ใช่
เออเพิ่นไปหยังเอ่ยน่ะ
บ่รู้
โอ้โหกัน
บ่ฮู้ซ้ำ
อ่า
บ่ฮู้
ไปร่วนแม่นบ่
แม่น
เออไปหยังเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นไปได้มื้อใดน่ะ
ไป
ไปเมื่อวานบ่
เมื่อวานนี่บ่
โดย
อ๋อไปเมื่อวานนี่เนาะเป็นจั่งใดทีมงานแบบบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเหงาอยู่บ่
โดยมิดอยู่
<laughs> แล้วก็ตอนแรกที่ก็โอ้เนาะ
ค่ำ
หลายคู่หลายคนได้ค่ำแม่นบ่เพิ่นเมื่อ
โดย
เออ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมามื้อใดพี่น้องเนาะ
โดย
ก็อีกบ่โดนเนาะอีกบ่โดนทางบ่แซงก็สิขึ้นไปอีกอยู่พี่น้องเนาะขึ้นไปทาง พุ่นแหละทางอันเขตทางพระอาจารย์พาไปมื้อนั้นพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะเดี๋ยวมื้อใดเราขึ้นไปแล้วก็จั่งสิแจ้งเพิ่มเติมอีกว่าสิขึ้นมื้อใดเนาะเพราะว่ามีชุดยังชีพอยู่พี่น้องเอ้ยมีชุดยังชีพอยู่50ชุดเนาะ กำลังสิเฮ็ดมื้อนี้แหละสิเฮ็ดสิเตรียมไว้พี่น้องเอ้ย เนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นจัดไว้ให้เราก็สิเอาขึ้นไปแจก พี่น้องเอ้ยมีแต่ฝากพี่ฝากน้องติดตามเนาะ
เออ
<laughs> ติดตามเบิ่งนำกันว่าสิขึ้นมื้อใดอาจสิขึ้นจักคนบุนี่รอบนี้ก็เนาะ หลายคน
หลายได้เนาะ
หลายคนอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้เนาะว่าสิไปสิขึ้นไปแน่
แม่นๆแต่บ่รู้ว่าไผสิไปนำแน่พี่น้องเอ้ย
ก็รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ว่าสิมีไผขึ้นไปขึ้นทางอันเซโปนเนาะ
โดยก็เราไปมื้อนั้นก็คือว่าแหละเราไปนำพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเนาะเราไปแจกเครื่องช่วยเพิ่นก็เพิ่นก็ไปเป้าหมายของเพิ่นแล้วแล้วก็เราเข้าไปแล้วก็พอกลับมาเนาะ ขึ้นไปนอนคืนหนึ่งพี่น้องแล้วก็พากันมาเลยเนาะ
โดย
ก็ เห็นแวบๆอยู่ทาง เบาลีเพิ่นก็แต่ว่ายังบ่ได้ลงทักเพิ่นเราก็เพราะว่าเราก็ตามหลังพระอาจารย์นั่นนะ <laughs> เออเห็นเพิ่นแวะข้างทุ่งข้างทางอยู่ก็เลยบ่ได้ทักเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ และมีโอกาสก็จั่งสิ พุ่นแหละคันว่าเพิ่นบ่ลงมาง่ายก็พ้อกันอยู่พุ่นอีกเนาะ เพิ่นว่าประมาณจักมื้อแหละ บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้คือกันเนาะ
บ่รู้เลย
โอ้โหเลย
<laughs>
สิว่าสิลงมาแบบเซอร์ไพรส์อีกจักเนาะ
โอ้โหเลย
อืม
บ่รู้
<laughs>
เออเนาะ มุงแล้วเรียบร้อยห่มคักปานหยังบ่เอ่ยบัดนี้
โดย
พักแล้วบัดนี้งามเลย
เอ อ สร้างนี่เพิ่นลงอยู่นี่เนาะ
เออลงอย่างนี้
แม่น
เออขึ้นลงอยู่นี่ โอ้หลังงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะส่ำกันเลยกับเรือนแม่อุตสานี่
แม่น
เออส่ำกันเลยแหละบัดนี้
ทำกันบ่
แม่นส่ำกันเลยแต่ว่าข้อยอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดจักห้องใช่
สองห้องสาม
สองห้อง
ห้องน้ำ
สองห้องนอน
สองห้องแต่ว่าทางนี้น่ะเพิ่นปล่อยโล่งเลยแม่นบ่
แม่น โดย
ปล่อยโล่งยาวอยู่เลยเนาะ แล้วก็คันห้องนี้กับห้องนี้เนาะ
โดย
เออ เฮ็ดสองห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองห้อง
ห้องนี้ห้องนี้ ตอนนั้นประตูใหญ่บ่น่ะประตูใหญ่ทางนั้นบ่
โดย
แล้วก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
โดย
เรือนครัวเรือนครัวติดกับห้องน้ำเนาะ
โดย
เรือนครัวจะไปทางนี้ ทะลุประตูซอดพี่บ่ซอดบ่ สอดเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ตู้ออกข้างพี่เนาะ
ฮะ
ตู้ออกข้างพี่บ่
ออกข้างพี่ออกพี่บ่
โดย
มันต้องออกไปแล้วเนาะ โธ่ งามได้เลยงามได้เลยจอยเป็นจั่งใดความรู้สึก
งามเนาะ
โดย
ตอนนี้ ฮะ
เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับปานใด
เป็นจั่งใดคือเรา
นอนบ่หลับ
คิดนำเรือนอยู่
เฮ็ดเรือนแล้วนอนบ่หลับบัดนี้
คิดนำเรือน
เป็นตาเฮือน
คิดได้ใดคิดนำเรือน
คิด ย้าน
เจ็บบ่แล้ว
แม่น
โอ้
<laughs> ย้านเรือนบ่แล้ว
บ่แล้ว
เป็นจั่งใดคือว่ายันเฮือนบ่แล้วเอื้อย
แต่จังว่าย้านเรือนบ่แล้วน่ะเอ้ย
ย้านเหล็กมันสิเสียก่อน
ฮะ
เอ้า
จะได้มันเสีย
คือว่าเล็กสิเสีย
ย้านไว้ก่อน
เหล็กยังเสียน่ะ เหล็กอันน่ะเหล็กอันมานะ
แม่น
เอาแล้วจังว่าเสียน่ะ
เว้าแล้วก็มันมีเสียบ่
กังวลอยู่ ก็กังวลอยู่
แบบว่ายังบ่ทันได้เสียแต่ว่ากังวลใจย้านแบบว่า
กังวลย้านบ่
ปะไว้โดนแล้วย้านมีผู้มาลักสิบ่
แม่น
ยามเราบ่อยู่หยังสิบ่
แม่น
โอ
โด้ยโดย
ก็มีความกังวลอยู่
ทางว่าแท้
ยังมีความกังวลอยู่เนาะ
โดย
จักเซนน่ะเหล็กอะ
ก็หลายอยู่
หลายบ่
แม่น
เหล็กที่ว่าเอามาไว้ก่อนี่บ่
โดย ทางบ่ลีสั่งมา
บัดนี้บัดเรา ยังบัดตัวงบก่อนี่มันยังบ่ทันได้พอแม่นบ่
ยังบ่มีงบก่อ
บ่มีเลยแม่นบ่
ยังมีบ่พอ
ก็คือสิมีแหน่หากยังบ่ทันพอ
อ๋อ
อาจจะบางเทื่อเพิ่นยังบ่ทันได้มาแจ้งก็มีเนาะ
แม่น
บ่แล้วก็ โอ้เนาะแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่รู้บัดนี้ ยังบ่รู้ว่า งบน่ะไอ้ค่าช่างน่ะเท่าใดเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าหากบ่รู้ว่าทางบ้านนี้เพิ่นสิเอาคือกันบ่บุนี่เนาะ ตามที่เราเฮ็ดมาเราก็พอรู้อยู่เพียงคุ้มราคานะแต่ว่าเพิ่นเว้าออกมาแล้วบ่ว่าเท่าใดแล้ว
ก็เพิ่นเว้าแล้วแต่ยังต่อราคากันอยู่
เพิ่นเว้าเท่าใด
อ๋อ
เท่าไรเอ่ยตะมิดนะ
22,000บ่
22,000
22,000ทั้งก่อแม่นบ่
เฉพาะก่อนี่
เฉพาะก่อ
ทั้งก่อทั้งโบกเทพื้น มันต้องนำกันเด้อแต่เก่าบ่หรือว่ามีแต่ก่อซื่อๆปกตินี่
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ
บ่รู้กัน
ตามที่ว่าเราเคยเฮ็ดมาแต่ว่าช่างรถเพิ่นรับอะนะอันนี้คือเว้าเรื่องช่างรถพี่น้องเนาะแบบว่า ช่างรถที่ว่าเพิ่นเคยรับงานมานะ จากที่เราแบบว่าเคย ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะคือเรือนแม่อุตสานั่นก็ มันเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย คือเฮือนนี่มันซ้ำกันเลยเด้
อ๋อทำเพื่อน
ซ้ำกันเลยบ่ได้
ส่ำกันเลย
อุตสาหเลย
ซ้ำกันเลยแต่มันมีห้องทางนี้นี่มันมีห้องทางหน้านี่มันเป็นสามห้องเด้ ก็
แต่ทางเฮือนแม่อุษานี่เป็นสามห้อง
มันเป็นตัว L สินะ เป็นตัว L สิเฮือนมันเป็นตัว L แต่ว่านี่อันห้องนี้ฮะเฮาก่อเนาะเฮาก่อเป็นห้อง
โดย
แต่ห้องนั้นเฮาปะไว้เนาะ
ปะห้องหนึ่งเนาะ
อันนี้คือเว้าสู่ฟังซื่อเลยเด้อ
โดย
บ่ว่าเฮ็ดไปซี่ได้เนาะ
เออ
จังได๋สิลมบ่แซ่อีกแล้วจักหน่อย
เออเว้าสู่
โดย
เว้าสู่ฟังซื่อได้เด้อ
ฟัง โดยโดย
โดย
บ่แม่นว่าบ่แซ่แนะนำให้เฮ็ดไปซี่ได้เนาะ
โดย
บ่แม่นว่าสิรับผิดชอบเนาะพี่น้องจักหน่อยสิเข้าใจผิดจักหน่อยสิเว้าให้ว่าแซ่อีกแล้วเนาะ
โดย
ว่าบ่แสนเนาะแนะนำให้เฮ็ดบ่แม่นเนาะ
เอ ออันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อ
โดย
เว้าแบบที่ว่าเราเคยเฮ็ดมาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ มันจะมีห้องสามห้องเนาะแล้วก็ห้องโถง
โอ้
มีห้องน้ำเรือนครัวอยู่นำกันเนาะ
ทางมันก็
สร้างรถเพิ่นรับน่ะ ทั้งก่อ ทั้งโบก แล้วก็ ติดบาน
อืม
เทพื้น พอดี35,000พี่น้องเนาะค่าสร้าง
35,000
อืม
35,000
35,000
คือว่า ก่อให้ขึ้นพร้อมแล้วก็ติดบานประตูให้พร้อม แล้วก็เทพื้นให้พร้อม
บันไดพร้อม
มันไหลพร้อม
หลายพร้อม
อ๋อ
35,000อันนี้คือสร้างรถ
โดย
ครบสุดเบิดเลย
พี่น้องเนาะ
เฉพาะอยู่ทางนั้นเนาะ
แม่
อ๋อ
รวมติดบานพร้อมได
ที่บาร์พร้อม
ติดบานพร้อมถ้าว่าเรา อย่างใดหนึ่งออกไปก็มันก็ลดลงมาอีกเนาะ
อืม
อันนี้ที่กันเปื้อนนี่เพิ่นก็ไล่ต่างหาก
โดย
ที่กันเปื้อนนี่เพิ่นไล่เม็ดละเท่าไหร่นะเม็ดละ100บ่ คือเม็ดเท่าไหร่ล่ะบ่ใช่ก็ลืมแหละพี่น้องเอ้ย มันก็หล่นแล้วนะอันนี้ ก็คือว่าแต่ละบ้านเพิ่นก็เฮาก็บ่รู้ว่าสิเอาเท่าใดเนาะ
โดย
ก็อันคือว่าเพิ่นเอาถูกลงอีกก็ โอเคก็แฮ่งดีเนาะมันจังประหยัดงบเราไปนำอีกเนาะก็พอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อไปอีกแม่นบ่ล่ะคันว่า
โดย
คันคือว่า เรามีงบหั้นนะ เงินส่วนที่เหลือเราก็เอาไว้ซื้ออย่างอื่นอีกเนาะ <laughs>
ลูกมาค่ำได้เนาะ
เออคือไปคือมาก็ค่ำ
โดย
มืดเข้ามืดเข้าได้ข่อยนี่ <laughs> เริ่มสิบ่เห็นเด้เนาะ
แล้วติ <laughs> เออมีหยังกินแลงมื้อนี้เอื้อย
มีแกงหน่อไม้
แต่หน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แต่เว็น
อ๋อ
อ๋อ
มีแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาเช้านี้เนาะพอดีว่าไปเบิ่งเรือนลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมุงหลังคาพอดีช่างรถเพิ่นไปมุงหลังคาเรือนลุงน้อยก็เลย ไปพุ่นก่อนเนาะแล้วก็กลับมาพี่ก็พอดีไปเรือนอ้ายป๊อกนั้น สิเข้าไปเพิ่นแล้วก็พอดีมาแวะนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กลับมา
โดย
ไปมาหาทางอ้ายแต๋วเพิ่นก่อน
มาเพิ่นก็ม่วนได้เนาะ
<laughs> เงียบ
ไผ
โดย
แน่เนาะเออเนาะ
เมื่อเบิดแล้วเงียบได้เนาะ
นี่ก็สมอจะมีอยู่ติ
ฉันเพิ่นสิมาเฮ็ดต่างป๊อกป๊อกป๊อกพอมีเสียง
เออ โอ้ยเฮือนแล้วยังเงียบกว่านี้เฮือนแล้วนี่
แล้วแล้ว
เฮือนแล้วยังสิขึ้นหนักอีกแล้วเนาะ โอ้ยตะกี้คือบ่เป็นอันนี้เนาะ มันก็เฮาแล้วเฮือนแล้วชาติเนาะก็คือว่าแหละพี่น้องช่วงแรกๆทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่าเป็นเคสที่แบบว่าช่วงแรกๆเพิ่นก็ติดตามเบิ่งเนาะ
อ่า
พอเฮา มีเฮือนมีชานเฮือนชานนั้นเป็นเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็ เพิ่นก็เฮาก็ เฮ็ดหาเองเฮาบัดนี้นะมันคือว่ามันส่ำนี้แล้วนะว่าแล้วก็พี่น้องเอ้ย
โดย
เฮือนแล้วแล้วก็สิมีหยังโลดนี่เนาะ <laughs> อันนี้ว่าตอนแท้ว่าบ่มีหม้องอยู่หม้องเซามันโลดเนาะ ฝนตกฝนรินก็ห่วย
ก็ คือแล้วแล้วก็อยู่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยบัดนี้แต่ว่าก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่า
ดีใจด้วยเพิ่น
โดยโดยดีใจ
เฮือนชานได้ขนาดนี้แล้วนะ
มาวันนี้แล้วเลยเนาะ มุงเลยมามื้อหน้ามื้อหน้าจังหน่อยเห็นก่อขึ้นนิดหน่อย
อืมแม่นแหละเนาะ
โดย
ต่างบ้านยังเลยบ้าน
เฮือนสารผลก็ก่อแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็คือสิมีงบแล้วนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเท่าใดพี่น้องเราก็บ่ได้ถามยังบ่ได้ถามเด้
อ๋อ
ก่อแล้วเฮือนสารผลก็อันนั้นเพิ่นก่อแบบเป็นลักษณะแบบคืออาจจะเป็นคือว่าแสนเว้าแต่ว่าเพิ่นก่อแถวนี้ยาวฮอดเลยเพิ่นบ่
สามห้อง
ก่อสามห้องอันนี้เนาะ
โดย
แต่ทางนั้นอาจจะเป็นปล่อยยาวเลยได้ยินเพิ่นเว้านะ
แม่น
ทางหน้าทางนั้น
ก็ ทางนี้สามห้องเลย
สามห้องเลย
อืม
อ๋อแล้วก็ปล่อยฝั่งนั้นยาวเลย
แต่ทางนั้นบ่ได้ ทางนั้นก็คือยังก่ออยู่เนาะแหละเมื่อนั้นก็ก่ออยู่นะ ครับแม่พี่น้อง โอ้ลูกชายเฮ็ดหยังล่ะ
ติดรถ
โอ
ในรถ
ได้เนาะ
ดินรถ
้หลุดบ่น่ะ
ขับรถใหญ่น่ะบึ้นๆๆอยู่เนาะ
เดินๆอยู่ เพิ่นดุดดินช่อยอัน
แม่จ้อยเนาะแม่แตวเพิ่น
ปรับดินช่อยแม่เพิ่นเนาะ
มักรถ
ขับรถบ่
โดย
โอ้
เนาะ เอาอดเอาอดเอาเด้อเนาะสักหน่อยก็ แล้วดอกเอ้ยสักหน่อยก็แล้วเพิ่นใหม่เนาะ
แล้ว
โดย
เลยค่ำไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วเราจะได้
เพิ่นก็ บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเอ้ยเพิ่นนะเพราะว่าเฮาก็มาพร้าวในมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สิเอาเงินให้ทางเอ้ยเพิ่นบ่ได้ ซื้อน้ำซื้อในกินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แซนฟังเจ้าบ่สินอนรับไปได้ฮะ
เนาะ
ค่ำบ่ค่ำแล้ว สิรับไปได้ฮะ
เว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเว้าอยู่บ่นี่เนาะ
ฮะ
ฮะ
บ่อีได
<laughs> เมื่อคืนนี่เด้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาเองก็บ่ได้เจตนาหรือว่าแต่จังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
เมื่อคืนนี่เห็นนำกันอยู่แต่ว่า
คืนนี้บ่
โดยโดย
ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่า
แม่น
ประมาณนี้แหละเนาะพอดีว่า รถเนาะ
รถบ่ใช่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ใส่เลยเมื่อคืนนี่ตึ้ม
แล่นมาใส่ทางหน้าเลยเด้
โคมไปเลย ซ้ำนี่คักแน่
เบ็ดคือว่าเราก็เบรกอยู่แต่ว่ามันบ่ทัน
บ่ได้ตั้งใจพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าโอ้รู้สึกผิดอยู่นะมันหากได้ซะเฮา
แม่นพี่น้องเลย
มันเป็นจังซี่นี่ เบิ่งเว้าภาพสิฟังได้บัดนี้
ภาพบ่บัด
เว้าภาพสิฟังได้บัดนี้เนาะ
นี่
สาเหตุ
อัน
ว่าบ่อยาก
เนาะว่าซั่น
นี้รถเฮานี่เนาะ
อ่า
รถเฮาแม่นบ่
โดย
อันนี้แล้วก็มีรถอีกมาคันหนึงเนาะ
แม่นมันสวนทางกัน
วันนี้อันนี้คือตัวหมาเนาะมันสิรอข้ามทางกันเนาะ
โดย
ว่าซั่นไปไปซี่นี่ นี่พอดีรถคันนี้บึดก็มาก็ออกมาเลย
บ่ได้จ๊ะกันเลยเนาะ
พอดีตึ้มใส่เข้าไปที่เลยโอ้ยเราเป็นคนพี่น้องเอ้ยเนาะ แตกเลยมีแตกอยู่ข้างหน้ามันน่ะอันอิหยังมันก็
แตกอยู่
กระจ่างหน้าบ่
กระจังหน้าตัวลุ่มมันนั่นนะ
โดยโดย
แต่ว่ามันก็แตกก็บ่ได้มีแนวอันหลุด หักดอกมันแตกมันตำมาเลยเนาะ
โดย
มันคือว่าอะไรกระดูกมันแข็งได้เพียงเนาะ
แม่นแตกแล้ว
ขนาดตำไก่ตำหยังซื่อก็ยังแตกได้บางเทื่อน่ะ ว่าโอ้โต
ก็
ก็
มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
อุบัติเหตุแล้วกันแต่ว่าเราก็บ่ได้ตั้งใจ
มีไผอยากเกิดเนาะ
บ่มีไผอยากเกิดดอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าโอ้รู้สึกผิดเติบหนึ่งอยู่ แบบว่าเอาก็มันแบบวับบาดเดียวนะตึ้มโลด ส่ำนี้แหละมานี่
มันก็ชะลอจากความทางคือกันนะมันก็
เราข้ามทาง
แต่ว่ามันก็เอาไปจักความเฮ็ดแล้ว
แต่ว่า
ต่างคนแล้วต่างกระเฮิมกันแล้วมันไปเลย
ไปเลยเมื่อคืนนี้เนาะ
พี่น้องเลยเนาะ
เอามาแล้วยังนั่นอยู่
ค่ำเลยเด้เนาะมืดเลยเด้ เริ่มสิบ่เห็นเลยเนาะ
แต่จะได้เราก็บ่ได้ตั้งใจเนาะ
จั่งใดก็
แบบคือว่าทีมงานทุกคนก็คือสิเห็นเหตุการณ์ครับยังบ่ได้มีกล้องนะหรือว่ายังบ่ได้มีกล้อง
ขอตัว กลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า ดีใจ
ถ้าว่ามีกล้องก็
ยังบ่ได้มีกล้องเลยพี่น้องเนาะ
แถวเพิ่นเนาะ
สิดีอยู่เนาะว่าแสนเนาะ
ยังบ่ได้มีติดกล้องติดหยังใช่อยู่
ที่ว่าหลังคงหลังคาเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าโอ้ยว่า
ไปรอเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิจักนั่นก่อนเดี๋ยวสิติดกล้องใช้อยู่พี่น้องเอ้ย
ไปทางเรื่องก่อนเด้อเนาะสบายดีเด้อ
เพื่อว่าเกิดเหตุ
โดยสบายดี
อย่างที่แล้วเนาะพอได้เราเห็นเหตุการณ์ที่นะ
พี่น้องเอ้ย ทางลูกชายเพิ่นก็
แม่น
มีรถเพิ่นว่าเนาะ
เอาอันไว้พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินนะ
อืม เว้าก็ได้
บ่เป็นหยังเอาไว้โลด
โดยขอบใจ
<laughs> เอาบ่ใช่บ่ได้ซื้อได้มาต้อน
เออเอาไว้ซื้อมื้อหน้าก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาไว้โลดเอา บ่เอาบ่ให้เอา
บ่
เอาช่างว่าได้บ่เอาไว้โลดเอา
เอาไว้ซื้อน้ำมันขึ้นเหนือ
บ่ เอาไว้เด้อเด้อ
บ่บ่เอา
เอา พักเด้
โดยเอาไว้ซื้อน้ำมันขึ้นเหนือก็ได้
โอ้ยบาดนี้
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิเอาหยังได้มาให้บาดนี้ เอาบ่ขนม
ขนมบ่เอา
ขนมก็บ่เอา
ขอเป็นนม
นม
นมบ่มีบ่ได้ซื้อ
อยู่ร้านค้านี่มีบ่เอ่ย
บ่ซื้อก็ได้
เอ้าเนาะ
โดยบ่ซื้อก็ได้ ขอบใจหลายๆบ่ซื้อก็ได้
โดยโดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาหน้าได้เด้อ
เนาะพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นว่า
โดย
โอกาสหน้าเนาะเอื้อยเนาะ
เอาให้หาคือได้ก็บ่เอาบัดนี้เนาะ
โดย
ไอ้
นมยังมีอยู่ทีมงานซื้อมาให้อยู่
นมก็ยังมีอยู่
เอาบัดหน้าได้เด้อเด้อ
โดย
เอาขอบใจหลายๆเด้อเด้อ
โดยขอบใจหลาย
โดยเพิ่นบ่รับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ไปเด้อเด้อดีใจนำเด้อ
โดย
เนาะพี่น้องที่สิได้เฮือนได้ชาติได้กะเนาะ ผู้ใดมื้อหน้ามื้อใดจังสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยไปค่ำมืดแล้วเฮากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ก็สิได้ขอตัวแล้วบัดนี้เนาะมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เอามื้อหน้ามื้อใดสิมาเยี่ยมใหม่ ก็บ่บิดมือหรอกพี่น้องเอ้ยใช่มาก็
มื้ออื่นก็มาหาอีกเนาะมาอัปเดต
เอาเลยเด้อ
โดย
คือเก่า
โดยเดินทางปลอดภัยเด
โดย้
อ
โอ้ยเนาะ
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ
โดยขอบ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ถือว่าค่ำแล้วนะพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ค่ำแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มา หาทางเอื้อยแต๋วตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายาม มาเยี่ยมยามถามข่าวทางเพิ่นเนาะถือว่าเราคุ้มหลังคาก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางเราก็สิได้เดินทางกลับพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดีสำบายดีอยู่ดีมีแรง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ